สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อั้น จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับ กับ shellhelix power ศูนย์ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับก็เป็นน้ำมันเครื่องนะครับที่พี่อั้นใช้อยู่นะครับ ก็ตัวนี้นะครับก็จัดอยู่ในนะครับเกรด ท็อปนะครับของ Shell นะครับเพราะว่าน้ำมันเครื่องนะครับมีความจำเป็นต่อรถมากนะครับ คือถ้าเกิดน้ำมันเครื่องนะครับ เราแบ่งได้นะครับง่ายๆสามประเภทนะครับก็คือเริ่มต้นนะครับพิเศษแล้วก็ตัวท็อปนะครับ อันนี้คือความรู้ที่พี่อั้นได้เรียนมานะครับ สมัยอยู่มต้นนะครับ เคยเรียนวิชาช่างเครื่องยนต์อยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยเฮ้ยอาจารย์ก็จะบอกนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณซื้อไหวนะ คุณพยายามเล่นรุ่นท็อปหรือรุ่นพิเศษนะครับ รุ่นธรรมดามันจะปกป้องเครื่องได้น้อยหน่อยนะครับ ดังนั้นเนี่ยคุณอาจจะไม่ต้องซื้อ Shell ก็ได้นะคุณไปซื้อยี่ห้ออื่นก็ได้นะครับ ขอให้เป็นตัวท็อปนะครับถ้าคุณซื้อไหว ถ้าคุณซื้อไม่ไหวนะครับ คุณก็เป็นตัวพิเศษนะครับ แต่ว่าตัวเริ่มต้นเนี่ยมันจะอะไรครับมันก็จะปกป้องเครื่องยนต์น้อยหน่อยนะครับ อันนี้เป็นความรู้นะครับ สมัยมต้นนะครับ ที่เรียน เครื่องช่างเครื่องยนต์โดยเฉพาะนะครับ เคยเรียนนะจ๊ะเคยเรียนนะจ๊ะช่างเครื่องยนต์ คราวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีความพิเศษนะครับกว่าอย่างอื่นนะครับ ที่ Shell เขาโฆษณาเนี่ยก็อย่างแรกนะครับเขาบอกนะครับว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ที่มีความบริสุทธิ์สูงนะครับ นั่นก็คือนะครับใช้ก๊าซธรรมชาติ เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ก่อให้เกิดสารตกค้างนะครับ แล้วก็เพิ่มสาร D Power Boost นะครับ ช่วยลดการเสียดแทงเครื่องยนต์ลง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เป็นนวัตกรรมเดียวกับที่เขาใช้นะครับในสนามแข่งฟอร์มูล่านะครับ ก็ถามว่าที่เขียนมาเยอะๆเนี่ยเพื่อนรู้สึกหรือเปล่า เอาพูดตรงๆนะแบบไม่ไม่อ้างที่เขาเขียนมาในนี้นะครับ ก็โอเคนะครับ ก็บอกว่าเฮ้ยถือว่าใช้ได้นะครับ คือใช้ได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับทำให้เครื่องยนต์เรานะครับสตาร์ทติดแล้วก็แบบเฮ้ยมีกำลังไหลลื่นนะครับ ที่ค่อนข้างจะดีนะครับ โดยเฉพาะยิ่งนะครับ ถ้าเกิดใครนะครับ มีรถเนี่ยที่เกินสิบกว่าปีนะครับ น้ำมันเครื่องคุณเนี่ย ควรจะใช้แบบตัวท็อปนะครับ มันจะได้แบบดูแลเครื่องได้ดีนะครับ ในช่วงต้นๆนะคุณอาจจะใช้รุ่นพิเศษหรือท็อปก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดรถเกินสิบปีเนี่ย คุณพยายามนะครับ ใช้ตัวท็อปนะครับ เพราะมันราคามันก็ไม่กี่พันเองอะแต่ว่ามันจะปกป้องเครื่องได้ดีกว่านะครับ ยิ่งเป็นรถเก่าเนี่ย มันยิ่งเห็นความจำเป็นอย่างชัดเจนนะครับ ก็มีอีกคันหนึ่งนะครับของพี่อั้นเนี่ยก็ใช้อยู่นะ แต่ว่ามันมันยังใหม่ไง มันก็เลยว่ายังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดรถเก่าๆคุณจะรู้เลยนะครับว่าเฮ้ย ไอเนี่ยช่วยได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ โอเคครับก็จบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับ ชอบก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ รวมถึงใครอยากสนับสนุนเพื่อนอาจารย์มีช่องทางธนาคารออมสินขึ้นอยู่นะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า